สวัสดีครับ ก็อยู่เกม LINE RANGERS Konggang channel เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือว่ากด subscribe channel ของผมหน่อยละกันนะครับ หลักๆ channel ของผมก็เป็นการแนะนำนะครับรีวิวตัวละครนะครับ หรือว่าสอนเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกม LINE RANGERS ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเทมี่เทมี่ไม่ใช่ มารีวิวตัวเทพีทองคำ Cony นะนะครับ ให้ดูแล้วกันนะครับโอ้โห ไม่ได้รีวิวนานหรือเปล่าเนี่ยพูดไม่ค่อยถูกอ่ะโอเค นอกเรื่องแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายไหวพริบนะครับ ดูง่ายๆคือตรงนี้นะครับเป็นสายอะไรนะครับ สายไหวพริบนะครับ ถ้าดูง่ายๆนะครับ สายไหวพริบนะครับ แนวพลังมันจะเป็นสายที่เรียกว่าเป็นสายเวทโจมตีนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็มาดูรายละเอียดของสกิลแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับสกิลเก่าของมันนะครับ ก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะครับสกิลโล่นางฟ้านะครับ ความสามารถของสกิลก็คือจะเป็นการสร้างเกราะป้องกันพื้นที่นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ อันนี้เป็นสกิลเก่าของมันนะครับ จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ส่วนสกิลใหม่ของมันจะเป็นสีฟ้านะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ชื่อสกิลว่า Angel Perfume นะครับโอ้ ภาษาอังกฤษมาเต็มนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาดูความสามารถของสกิลนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตี พวกพ้องโดยรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ และเพิ่มพลังชีวิต ให้กับพวกพ้องโดยรอบอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ โอ้โหนะครับ สกิลนี้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับสกิลใหม่ของมันนะครับ ก็คือ Angel Perfume นะครับ ถ้าอ่านตามตัวที่เป็นขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ของผมก็ใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเพิ่มทั้งความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดไปด้วยกันนะครับ ทั้งตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ ก็มีสกิลเก่านะครับ โล่นางฟ้านะครับ แล้วก็สกิลใหม่นะครับ Angel Perfume นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอแนะนำเกียร์ที่ติดนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดเหมือนผมก็ได้นะครับ ผมจะติดจะเป็นเรียกว่าเป็นเกียร์ฟรีแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไปหน้าจอการติดเกียร์นะครับ แนะนำการติดเกียร์หน่อยละกันนะครับ อันนี้มันเป็นแนะนำคือมันเป็นสายพลังเวทโจมตีนะครับ เกียร์แรกนะครับ ก็คือเน้นให้เป็นมีค่าพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ ถ้าใคร มีเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ที่เป็น limited ก็ติดได้นะครับ พวกดาบพิริหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมก็ติดอันนี้แล้วกันนะครับ น่าจะมีกันทุกคนนะครับ ก็สามารถปั้นขึ้นมาได้นะครับ และอีกนิดนึงนะครับ ต้องเพิ่มอัตราการใช้สกิลให้มันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าสกิลที่หนึ่งหรือที่สองของมันก็คือน่าสนใจมากนะครับ ต้องติดเกียร์ที่เป็นเพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้สกิลที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเกียร์ตรงกลางนะครับ อันนี้นะครับ คือที่ผมติดอย่างนี้ เพราะว่าผมต้องการให้มันมีเนี่ยครับอัตราการหลบหลีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครไม่ติดเหมือนผม ก็อาจจะติดตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย โล่แห่งความร้อนนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ limited ของอีวานะครับ อันนี้จะโหดกว่านะครับ เพราะว่ามีพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะโหดกว่านะครับ แต่ มันจะไม่ได้หลบหลีกนะครับ เหมือนเสื้อโค้ทผู้บัญชาการที่ผมติดอยู่นี้นะครับ โอเคนะครับคราวนี้อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นเนี่ยผมจะติดอันเนี้ยนะครับกระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับเพราะว่าผมต้องการเพิ่มอัตราการใช้ skill ให้มันนะครับแล้วก็ต้องการเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเกียร์ limited นะครับก็ติดให้ได้นะครับอย่างเนี้ยเกียร์พิลินะครับอันนี้ยิ่งโหดนะครับก็มีพลังเวทโจมตีนะครับแล้วก็อัตราการใช้ skill นะครับแล้วมีพลังชีวิตด้วยนะครับแต่ข้อเสียเราจะไม่ได้อัตราการหลบหลีก skill นั่นเองนะครับเนี่ยตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือณปัจจุบันนะครับตัว Ranger ที่มาตอนนี้นะครับมันตีกันแรงนะครับอย่าง White Tiger นะครับถ้าเราไม่ไม่ติดเกียร์ที่เป็นหลบหลีกให้มันนะครับมันก็จะ อัตราการรอดนะคือน้อยนะครับถึงแม้เราจะเพิ่มเลือดขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าโดน skill เจ้า White Tiger เข้าไปแล้วก็โอกาสรอดคือยากนะครับก็เลย ก็เลยอยากติดประมาณสองอันนี้นะครับก็คือ เสื้อโค้ทผู้บัญชาการนะครับที่มีการหลบหลีกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกระเป๋าปีกแห่งความมืดที่มีการหลบหลีกนะครับโอเคนะครับน่าจะพามไปพอสมควรแล้วกับอุปกรณ์นะครับคราวนี้มาดูกันเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับที่บอกก่อนหน้านี้นะครับว่าสายไหวพริบนะครับมันจะเป็นแนวที่เป็นเกี่ยวกับพลังเวทโจมตีนะครับสังเกตดูนะครับค่าที่ยังไม่ติดเกียร์อยู่ที่แสนกว่านะครับก็คือค่านอกวงเล็บนะครับส่วนค่าในวงเล็บนี่ครับมันก็จะเป็นค่าที่ได้จากการติดเกียร์นะครับเกียร์อะไรที่ว่าเพิ่มพลังเวทโจมตีบวกมาทั้ง สองแสน ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเกียร์ที่เป็นอันแรกของผมนะครับเนี่ย ที่มันจะเพิ่มพลังเวทโจมตีมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคราวนี้ ก็เลื่อนลงมาดูนะครับอันนี้จะเป็นพลังชีวิตนะครับเนี่ยครับสังเกตครับยังไม่ติดเกียร์เลยนะครับยังไม่ทำอะไรเลยครับพลังชีวิตเนี่ยแค่เวลหนึ่งร้อยสิบสี่พลังชีวิตปาไป เจ็ดแสน กว่าแล้วครับเห็นไหมครับผมเลยคือมันอยู่ข้างหลังนะครับผมก็เลยอยากติดเกียร์ที่เป็นแนวหลบหลีกให้มันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากติดเกียร์เลือดเยอะๆนะครับก็อาจจะใส่หมวกลาโอเข้าไปให้มันก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ แล้วแต่คนถนัดนะครับก็มาดูข้างล่างแล้วกันนะครับ ที่ว่าติดเข้าไปเนี่ยครับเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะจากศูนย์นะครับบวกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราการหลบหลีก skill นะครับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คือพิเศษตรงนี้นะครับคือเราอยากต้องการให้มันใช้ skill บ่อยๆนะครับต้องเพิ่มอัตราการใช้ skill ให้มันนะครับค่าพื้นฐานที่มากับตัวมันเลยคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ได้จากการติดเกียร์มาเพิ่มนะครับก็คือบวกมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับน่าจะเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับกับเรื่องของรายละเอียดนะครับสายไหวพริบนะครับ เกียร์ที่ติดก็เน้นเป็นพลังเวทโจมตีนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มัน ยังไงล่ะ สายไหวพริบนะครับต้องการให้ใช้ skill บ่อยนะครับแล้วก็บวกพลังเวทโจมตีให้มันสักนิดหน่อยนะครับก็มาสรุปนะครับก็จะเป็นนะครับ ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่านะครับแล้วก็เลือดอีก แปดแสน นะครับความเร็วในการโจมตีจะเป็นช้ามากนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็คือช้านั่นเองนะครับอันนี้สำหรับ การพูดถึง ทักษะหรือว่ารายละเอียดนะครับหรือว่า skill ของเทพีทองคำ Cony นะครับผมก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ ถามเข้ามาแล้วกันนะครับก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่าก็พยายามฟังให้ทันนะครับก็อาจจะเข้าใจนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปหน้าหลักเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ ก็คงต้องพาไปทำการ ตีให้ดูนะครับว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับอ่ะก็ไปลุยกันเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรา อธิบายนะครับเกี่ยวกับการติดเกียร์นะครับหรือว่า skill ของมันไปแล้วนะครับผมก็จะมาทำการพาไปตีดูแล้วกันนะครับด่านหลักๆที่ผมชอบไปรีวิวหรือว่าโชว์ให้ดูก็จะเป็นด่านสามร้อยนะครับก็เป็นด่านที่ง่ายนะครับด่านที่ไกลนะครับหรือว่าก็เป็นด่านที่อึดหน่อยนะครับจะได้เห็นการใช้ skill ของแต่ละ ranger นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill ใหม่นะครับของตัว Cony นะครับตัวนี้นะครับอ่ะผมก็จะปล่อยตัวนี้ไปก่อนนะครับ เอาไปกันไว้ก่อนนะครับปล่อยไปนะครับ Cony นะครับ อ่ะไปแล้วนะครับมันจะมี skill อยู่สอง skill นะครับที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นจะมี skill โล่นางฟ้ามันจะเป็นสีเหลืองนะครับส่วน skill สีฟ้าจะเป็น skill แองเจิลเฟอร์ฟูม นะครับอ่ะนี่ครับ skill โล่นางฟ้านะครับ มันจะติดก่อนนะครับวิ่งมานะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับอ่ะ โอเคนะครับไปต่อนะครับ เนี่ยครับก็ยังติด skill โล่นางฟ้าอยู่นะครับยังไม่ติด skill ใหม่นะครับ เนี่ยครับ skill ใหม่ของมันนะครับเนี่ยครับ Angel Perfume นะครับที่ว่าจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบสองวินาทีนะครับติดถึงกองหน้าเลยนะครับเนี่ย ที่เป็นรูปสีฟ้าๆบนหัวนั่นครับก็คือ skill ใหม่ของมันนั่นเองนะครับ Angel Perfume นะครับติดอีกแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ โอ้โหกว้างนะครับเนี่ยถึงกองหน้าเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆนี่คือมีสิทธิ์โดนนะครับเนี่ยเนี่ยผมปล่อยให้ดูนะครับถึงถึงกองหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยกองหลังอย่างชูมาแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับปล่อยชูมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าชูจะโดนด้วยไหม เนี่ยครับ skill โล่นางฟ้าที่เป็นสีฟ้าฟ้าไอ้สีเหลืองๆ ที่เป็น skill แรกของมันก็ออกบ่อยนะครับอันนี้สร้างเกราะป้องกันตั้งห้าวินาทีนะ ส่วน skill Angel Perfume เนี่ยสิบสองวินาทีนะครับโอ้โหติดถึงกองหน้าเลยแต่ว่าชูที่ยืนอยู่ข้างหลังไม่โดนนะครับข้างหน้านี่ติดถึงยันเบลล่าเลยเบลล่าสกอตนะครับเนี่ย ติดหน้าหน้าสุดโดนนะครับแต่ว่าข้อเสียคือว่าก็ถ้ายืนอยู่ข้างหลังอย่างอย่างชูเนี่ยไม่ได้นะครับสำหรับ skill ทั้งสอง skill เลยนะครับทั้งโล่นางฟ้าแล้วก็ Angel Perfume นะครับถ้าดูตามนี้นะครับเนี่ยครับโอ้โหค่อนข้างที่จะ ผมว่าถ้าถ้าถ้ามองว่าเป็นสาย buff ที่ที่ดี ผมก็มองว่ามันน่าเป็นสาย buff ที่ดีมากนะครับ คือทั้งสร้างเกราะป้องกัน ให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ เพิ่มเพิ่มความเร็วในการโจมตีตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แถมยังเพิ่มพลังชีวิตอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวนะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ปล่อยไว้ไทเกอร์มานะครับเดี๋ยวปล่อยมันมายิงหายหมดนะครับอ่ะเนี่ยก็ดู skill นะครับบนหัวนะครับที่เป็นสีฟ้าๆเป็นรูปดาบลงมานะครับ เป็นรูปดาบหรือเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วกันนะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับก็คือ skill Angel Perfume นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือมันเพิ่มความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังอ่าไม่ใช่ดิเพิ่มพลังชีวิตนะครับอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบพูดผิดนะเนี่ยอ่ะโอเค อ่ะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ buff ตลอดเลยครับน่าสนใจทีเดียวนะครับโอ้ถ้าถึงชูด้วยนี่เทพเลยนะ ก็ดีแล้วล่ะครับคือมีมีมีช่องว่างไว้หน่อยแล้วกันนะครับมันจะกลายเป็นตัวที่โหดเกินไปนะครับเดี๋ยว เกมมันพัฒนาตัวอื่นมาก็ขายไม่ได้กันทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวยิงหลังเทพๆนะครับ อย่าง White Tiger เนี่ย ถ้ามีตัวนี้มาก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะอาจจะใช้ประโยชน์มันไม่ได้เต็มที่นะครับ เนี่ยครับถ้าผมลองปล่อย White Tiger มานะเนี่ยมาแล้ว ตัวสาย สายสายเกรียนสายโหดของเราเนี่ยครับมาถึงฟาบเนี่ยครับโอ้โห โดนเป็นแถบนะครับโอ้โหนี่ถ้าบับบับฟึบโอ้โหนี่รอดูครับ อืมถ้าบับใส่ White Tiger โจมตีเร็วเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่อยากจะคิดนะครับ จะโหดแค่ไหนครับเนี่ยไงครับติด buff แล้ว White Tiger เห็นไหมครับ White Tiger ยืนอยู่ข้างๆติดด้วยนะครับเนี่ย สกิล แองเจิลเฟอร์ฟูม นะครับที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับโอ้โหนี่ยิงทะลุเปลือกโลกครับหลังคาบ้านใครทะลุนะระวังให้ดีนะครับ White Tiger ยิงนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับในการเอามาตี ด่านทั่วไปนะครับสำหรับตัวเนี้ยตัวใหม่ของเรานะครับ โอเคนะครับก็ ไปดูกันต่อนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเอาไป ลุย พี วี พี เลยแล้วกันนะครับดูแล้ว น่าจะมีประโยชน์นะครับในการเล่น พี วี พี นะครับ สำหรับตัว ใหม่ของเรานะครับอ่ะ คราวนี้ก็ไปดูกันต่อที่ พี วี พี เลยแล้วกันนะครับจะได้ ดูว่ามันมีประโยชน์มากน้อยเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวใหม่ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับก็คือ Cony เทพีทองคำนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปลุยโหมด พี วี พี เลยนะนะครับจังหวะที่ผมกดเข้าไปในค่า status นะครับมันอาจจะเป็นภาพเบลอๆแปลกๆนะครับคือตอนนี้แอปพลิเคชันที่ผมอัดหน้าจอมันมีปัญหาอยู่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดูกันเลยไม่ใช่ดูดูนะครับ โอ <laughs> เค ก็โอ้ยเน็ตช้าหรือเปล่า อ่ะโอเคโอเคนะครับมาแล้วครับอ่ะ ก็ จะปล่อยตัวนี้ตัวนี้นะครับชูไปบับก่อนนะครับจะได้วิ่งไปไวๆนะครับเนี่ยปึ๊บมาแบบนี้เรากด ถ้าจังหวะที่บอทลงน้ำแข็งนะครับให้เราลงไอเทมอมตะก่อนนะครับ มันจะมีช่วงชิงจังหวะกันนะครับเราจะได้เปรียบช่วงสุดท้ายนะครับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ รีวิวให้ดูนะครับว่าเพราะเหตุใดนะครับเราถึง ต้องลงไอเทม อมตะก่อนนะครับก็จะมีช่วงที่ชิงจังหวะอยู่นั่นเองนะครับจะโหดกว่านิดหน่อยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ โดนจัดไปนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห จัดหนักเลยเลย <laughs> ไม่ได้เกิดนะครับดู Cony เทพีทองคำเรา โดนไอ้เจ้าบราว โพไซดอนจัดซะแล้วมั้งเนี่ย เอา ก็สู้เต็มที่นะครับ ไม่ยอมนะครับก็ชิงจังหวะกันแล้วกัน เนี่ยเอาแล้ว โอ้โหสร้างกองหลังไม่ได้เลยนะครับ ถือว่า แต้มระดับ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย นี่ก็จัดกันหนักทีเดียวนะครับ เอาจังหวะแบบนี้ถ้าเราไม่พลาดอะไร เราอาจจะชนะได้นะครับเพราะว่าเราพลาดช้ากว่ามันนิดนึงนะครับ เอาครับเอาละครับ นั่นไงนะครับ ดูครับดูบับมาจะได้ทันเห็นบับไหมเนี่ย เอานี่ครับโอ้โหติดบับเมื่อกี้นะครับ แองเจิลเฟอร์ฟูม นะครับที่ว่าเพิ่มเลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหจากเมื่อกี้เป็นรองอยู่นะ ตอนนี้ผมว่าผมพลิกขึ้นมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นต่อแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยครับ นะครับมีช่วงชิงจังหวะช่วงสุดท้ายที่ผมพัดช้ากว่าบอทนิดนึงนะครับ จากเป็นรองนะครับเนี่ยเอาไปครับบับให้ดูนะครับ อ่ะเนี่ยครับก็ถือว่า นะครับติดอีกแล้วครับ Angel Perfume นะครับแต่ว่าดูแล้วบับแรกจะออกบ่อยนะครับสำหรับตัวบับโล่นางฟ้านะครับที่สร้างกรอบป้องกันห้าวินาทีนะครับ โอเคนะครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับพามารีวิวให้ดูนะครับก็ คือผมรีวิวนะครับผมก็คือเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะครับจะอาจจะมีบางจังหวะผมดูไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าใคร มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ก็คอมเมนต์มาได้นะครับคือบางจังหวะก็ดู skill ไม่ทันนะครับมันก็มากันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคราวนี้ ขนนกก็มีอยู่สิบขนนะครับก็ไปตีด่านพิเศษให้ดูอีกแล้วกันนะครับว่า มันออก skill ยังไงนะครับออก skill จังหวะที่เจอป้อมนะครับหรือว่าออก skill นะครับจังหวะที่เจอหมอกับ monster นะครับโอเคนะครับก็ไปลุยกัน ที่ Special Stage นะครับหรือว่า Stage พิเศษนะครับ ก็มีนิดนึงนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าพี่ไปเก็บเงินที่ไหนให้ได้เยอะๆนะครับก็คือเล่นด่าน Special Stage ให้ครบนะครับอ่ะขออนุญาตปล่อย auto เลยนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยมาทีมที่มี Cony เทพีอ่างนะครับ เจอป้อมมันยังไม่ออก skill นะครับสำหรับสำหรับตัวใหม่นี้นะครับไม่ออก skill นะครับทั้ง skill แรกแล้วก็ skill ที่สองของมันนะครับก็ไม่ออก skill นะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับ เจอศัตรูอ่าเจอศัตรูจะเหมือนจะออก skill แรกบ่อยกว่านะครับถ้ามันเจอกับศัตรูนะครับ skill ไอ โล่นางฟ้านะครับออกบ่อยกว่านะครับเนี่ยออกตลอดนะครับ อ่ะอันนี้ทีมเราก็มาหนักไปนะครับ ก็สรุปคือดูแล้ว skill โล่นางฟ้าออกบ่อยนะ แต่ skill ที่สอง Angel Perfume ก็ อาจจะนานๆออกทีนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ถ้าภาพมันเบลอๆแปลกๆก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับก็ ก็นิกข้ามไปได้นะครับก็ไปดูจังหวะ ที่ที่ตีเลยกันนะครับจังหวะที่มาค่า status มันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวตัว Cony เทพีทองคำนะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ <laughs> กับ กับการดูหรือว่าเป็นแนวทางนิดหน่อยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับหรือว่ากด subscribe ให้หน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วนะครับหรือว่าติดตามผมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะฝากไว้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมขอขอมี part สองแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะนานเกินไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ